ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นรสชาติโบราณเลยก็จะเป็นออกหวานนำนิดนึงแต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ทานรสไหนก็แจ้งได้ไม่มีสูตรเราปรับจากการทำกินเองเนี่ยแหละฮะปรุงไปปรับไปอะไรเงี้ยจนรสชาติคงที่ วัตถุดิบทางร้านเราเนี่ยจะใช้ของที่มันแบบว่าแพงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่คือว่าไม่ต้องไปลุ้นตอนนี้ไปรับหมูมาจากฟาร์มของเพื่อนผมไม่ได้ซื้อตลาดประมาณ 80-100 โลถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะ100 โล สวัสดีครับผมเอสนะครับเป็นเจ้าของร้านลุงเอสก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับ สมัยก่อนบ้านค้าขายอยู่แล้วจะทำอาหารขายตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคือเหมือนขายอาหารตามสั่งมันก็ดูยากเราฝีมือไม่ค่อยมีแล้วก็ลองมาจากก๋วยเตี๋ยวดูว่ามันง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้นะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวตำลึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนแรกก็ยังไม่ได้ดีเลยนะฮะก็คือปรับเปลี่ยนไปหมดตอนแรกเป็นหมูลวกเป็นตับลวกเป็นเครื่องในลวกเงี้ยแต่ตอนนี้ก็พัฒนาเปลี่ยนมาเรื่อยๆ ไม่มีสูตรเราปรับมาจากทางบ้านทานยังไงเราก็ลูกค้าได้ทานอย่างนั้นเลยฮะปรับมาเรื่อยๆจากการทำกินเองเนี่ยแหละฮะปรุงไปปรับไปอะไรเงี้ยจนรสชาติคงที่ก็เลยเริ่มขาย จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำจัมโบ้ยำเกี๊ยวกรอบแล้วก็เกาเหลายำจัมโบ้ท็อปปิ้งก็จะเป็นพวกหมูบะช่อลอยหมูเด้งอะไรเงี้ยแล้วก็พวกเครื่องในลวกอะไรเงี้ยแล้วจะมีด้วยในเมนู ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจัมโบ้95 บาทครับก็จะมีพิเศษเครื่องนะฮะมีลูกชิ้นหมูสับตับไส้แล้วก็หมูชิ้นแล้วก็จะมีหมูบะช่อแผ่นที่ทำเป็นหมูหมักแผ่นๆแล้วก็หมูเด้งก็คือจะจัมโบ้เลยพิเศษก็คือ special เลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นรสชาติโบราณเลยก็จะเป็นออกหวานนำนิดนึงแต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ทานรสไหนก็แจ้งได้ไม่หวานไม่น้ำตาลไม่เค็มไม่เปรี้ยวอะไรเงี้ยแจ้งสามารถแจ้งพ่อครัวได้เลยครับ วัตถุดิบประมาณ 80-100 โลเพราะว่ามันมีหลายชิ้นส่วนมีทั้งหมูบดมีเนื้อแดงแล้วก็มีพวกเครื่องในถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะ100 โลทางร้านเราเนี่ยจะใช้ของที่มันแบบว่าแพงขึ้นมาอีกนิดนึงบางทีสำคัญที่พวกเครื่องในอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าหาร้านที่ไม่ดีหรือว่าเป็นแบบของราคาถูกอะไรเงี้ยก็จะมีกลิ่น คือของผมมันจะจุกๆปริมาณกับราคาของผมจะมีเริ่มตั้งแต่50 บาทขึ้นไปท่านใดคือแบบอยากแบบทานหลายๆชามเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่50 บาทเอง
ร้านเราเนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นยังไงครับ
แตกต่างผมว่ารสชาติมากกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยว่าชอบรสไหนรสไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ที่ลูกค้าอย่างเดียวเลยแต่ของผมก็จะเป็นยีนประมาณนี้ว่ารสชาติประมาณนี้ฮะก็จะหวานเปรี้ยวเค็มอะไรอย่างเงี้ยรสจะจัดนิดนึง ขอฝากร้านลุงเอสก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับสาขาเพชรเกษม 60 อยู่ริมถนนเพชรเกษม 60 เลยนะครับเปิดทำการเวลา 10 นาฬิกาถึงตี 3นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 082-082-9738 นะครับ